ลดการจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมบรรเทาผลกระทบจากโควิดนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่เกดก็มีข่าวจากสำนักงานประกันสังคมนะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ โดยคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบนะคะ ร่างประกาศกระทรวงแรงงานเรื่องกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขลดหย่อนการออกเงินสมทบของนายจ้างและผู้ประกันตนกรณีการระบาดของไวรัสโคโรนานะคะ โดยเงื่อนไขนะคะ การจ่ายเงินเข้ากองทุนประกันสังคมมาตรา 33 นะคะ ให้เหลือร้อยละ 2 ของค่าจ้างทั้งฝ่ายนายจ้างและผู้ประกันตนนะคะ 2 นะคะ ผู้ประกันตนตามมาตรา 39 ให้ส่งเงินสมทบในอัตราเดือนละ 96 บาทนะคะ จากเดิม 432 บาทนะคะ ตั้งแต่งวดค่าจ้างเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายนนะคะ ก็รวมเวลาเป็น 3 เดือนเนาะ เดือนกันยาตุลาและก็พฤศจิกานะคะ ก็เพื่อลดภาระให้ผู้ประกันตนและนายจ้างนะคะ เพิ่มเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจกว่า 2.4 หมื่นล้านบาทนะคะ ก็เป็นข่าวดีนะคะ เป็นมาตรการที่อาจจะมาช่วยเหลือเรานะคะ อย่างน้อยนะคะ เราก็จ่ายลดลงนะคะ ในช่วงนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ